สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Familyday นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านไร่แพทพีทนะคะ เป็นสถานที่กางเต็นท์ที่หนึ่งนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดสระบุรีนะคะ อำเภอแก่งคอย ตำบลชะอมนะคะ บ้านไร่แพทพีทนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือจะเป็นรีสอร์ทนะคะ มีบ้านพักให้เช่านะคะ แล้วก็ได้เปิดลานกางเต็นท์เพิ่มนะคะ บริเวณรอบๆค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดบริเวณที่เรากางเต็นท์กันนะคะ จะอยู่ติดกับลำธารเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆ ก็จะได้ยินเสียงน้ำดังมากนะคะ คือตอนที่เรามาถึงนะคะ ก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะคะ ก็ทำให้น้ำเปลี่ยนสีนะคะ ก็คือตอนแรกอะใสมาก
รอ
มีปะการังอยู่ใต้น้ำ
ไหน น้ำใสมากอ่ะ
เมื่อกี้เห็นปลานิโมปลานิโมปลานิโมมีปลาฉลามมาไม่รู้
ป่าบ้าไปแล้ว
ที่นี่นะคะเขาก็จะมีร้านค้าไว้คอยให้บริการนะคะ ซื้อข้าวของเครื่องใช้หรืออาหารเครื่องดื่มนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้ารอบๆนะคะ ทางเข้า นี่แล้ววันนี้ตรงกับวันลอยกระทงด้วย มีกระทงขายด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำค่อนข้างจะโอเคเลย สะอาดนะคะ ปิดมิดชิดนะคะ อันนี้ชอบมาก นี่ห้องน้ำก็จะสะอาดมากเลย ข้างบนก็ปิดมิดชิดเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างจานนะคะ
นี่ มากางเต็นท์วันนี้ได้เพื่อนใหม่ด้วย มาล้อได้เพื่อนใหม่ด้วยเพื่อนชื่ออะไรครับ
จ้าครับ
ชื่อกีตาร์เหรอลูก
ชีต้าครับ
ชีต้าชีต้าเสือใช่ไหม อยู่ปออะไรลูก
ป.3ครับ
ป.3นี่ น้องร้อยอยู่ปออะไรลูก
ป.2
ป.2นี่ดูป่าทำอะไรให้กินนี้
เนื้อย่าง
อือหื
เนื้อย่างโคขุนโคนยางคำเนื้อวากิว
อ อะไรนะ
เนื้อโกเบเนื้อโกเบ เนื้อโก <laughs> เนื้อโกเบเนี่ย
ป่ามั่วปะเนี่ย
เนื้อโกเบมาเนี่ยได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยกำลังมีเดียมเลยเนี่ย
อะไร
ที่จริงต้องมีพริกไทยแล้วถ้าพริกไทยโรยเกลือ โร
โอ้
ยเกลือ
ย ถีบตกน้ำดีไหมเนี่ย บรรยากาศตอนเย็น
อากาศดีอ่ะอากาศดีเลยแหละ
ป่าตอบหน่อยว่าทริปไหนที่เราไม่โดนฝนบ้าง นะมีทริปไหนที่เราไม่โดนฝนบ้าง
มีนั่นเดียวทริปเดียว
ทริปไหน
ทริปที่พอรักไง
พอรักไม่โดนเออใช่พอรักไม่โดน
มีพอรัก ไม่โดน
มีพอรักแค่เต็นท์เดียวโอ้นี่
กับข้าวเรา
อีกหนึ่งเมนู เฟรนช์ฟรายทอดชีสเยิ
เฟรนช์ฟรายทอด ชิมก่อนอร่อยเปล่า
้มๆนะ เป็นไง
ร้อน ร้อน
ก็ร้อนอ่ะดิหือยี่ว่าอร่อย ไหนป้อนลูกหน่อยดิ
เบื่อมากเลยเนี่ย กินอะไรอยู่ไม่รู้นะ
ไหน โอ้โหอันนี้เมนูประจำเลยเหรอลูกทริปไหนก็ขาดไม่ได้เหรอ นี่มีอันนี้มีอันนี้ป่ามาให้ลูกหน่อย
อืม อืม อื
โอ้
ม
นี่อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ นี่เต็นท์ของเรามาทดลองเต็นท์ใหม่กันด้วย ใหญ่สมใจเลย กันฝนได้ดีนะคะ
วันนี้นะครับที่เรามาพักที่นี่กัน มันก็เป็นตรงกับวัน ลอยกระทงพอดีนะครับ นี้บรรยากาศที่เขากำลังจะ ลอยกระทงกันนะครับเขากำลังจะลอยกระทงกัน เขากำลังลอยกระทงกันอยู่พอดีเลย อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ บรรยากาศประมาณ น่าจะประมาณทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มประมาณนี้ครับอันนี้มีเต็นท์ที่เขาเพิ่งมากาง เขามาดึกแล้ว คืนนี้ที่นอนน้อยก็น่าจะมี2เต็นท์นะครับ มีเต็นท์ผมกับเต็นท์ที่เขาเพิ่งมาพอดีเลยมีเพื่อนนอนเลยคืนนี้ เวลาประมาณ 6:30นะครับ น้ำใสมาก น่าเล่น บอกอย่างหนึ่งครับที่เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ ผมว่าถ้าถึงแดดร้อนนะผมว่ามันก็เล่นน้ำได้ทั้งวันนะครับเพราะว่ามันมีต้นไม้ ปกคลุมหมดเลย มันจะไม่ร้อนนะครับข้างบนอ่ะมันมีต้นไม้ปิดเห็นไหม ข้างบนนะทางข้างบน มันจะสามารถเล่นน้ำได้ทั้งวันแดดร้อนก็เล่นได้
นี่เมนูเช้าของเรา
ข้าวไม่ต้องแล้วมั้งเนี่ยขนมปังเลยอิ่มแล้ว
เอ้ย ลูกตัวเองเป็นไร
น้ำใสอ่ะตอนนี้คือว่า ดำลงไปมองเห็นหินด้านล่างแล้วอ่ะ
เมื่อวานฝนตกนิดนึงตอนมา น้ำเลยขุ่นๆ
เพื่อชูชีพด้วย
นี่น้องชีต้ามาแล้ว
ข้ามาไม่ต้องซ้อมเลย
วันนี้ชุดพร้อมแล้วนะ
หน้าแบบมีปลาด้วย ใช่ข้างล่างอ่ะถ้าใส่แว่นอ่ะมีปลาเต็มไปด้วยอยู่
เป็นที่กางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งบรรยากาศดีมากนะคะ กางเต็นท์เล่นน้ำนะคะ เหมาะกับพาครอบครัวมา พาเด็กๆมานะคะ แล้วเขาก็ยังมีน้ำให้ฟรีนะคะ แล้วก็ Wi-Fi ฟรี ไฟฟ้าให้ใช้ฟรีด้วยนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอลากันเพียงแค่นี้นะคะ
สำหรับพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ บ้านไร่แพท-พีทนะคะ เป็นสถานที่กางเต็นท์นะคะ
มันจะเป็นรีสอร์ทมันเป็นรีสอร์ท
เป็นแบบเป็นแนวรีสอร์ทก่อนหน้านี้มันเคยเป็นรีสอร์ทแล้วเขาก็เปิดให้กางเต็นท์
เป็นรีสอร์ทใช่แล้วเขาก็ ให้กางเต็นท์โดยเขาจะคิดเป็นคน
ใช่ หัว
เป็นหัว
ละ 120
ละ120 120 บาทเด็ก
เด็กต่ำกว่า8 ขวบไม่คิดนะคะ
ไม่เสีย
เข้าฟรี
ไม่เสีย
ค่ะ
ที่นี่ก็อยู่ไม่ไกลจาก
กรุงเทพ
กรุงเทพนะก็ระยะทางประมาณ120 โลจากกรุง
ใช่ ก็อยู่ใน จังหวัดสระบุรีอำเภอแก่งคอยตำบลชะอม ก็ใกล้ๆกับสวนลุงเจี๊ยบที่เราไปมา
ใช่ที่เราไปมาใครที่ดูครั้งที่แล้วครับสวนลุงเจี๊ยบอะครับมันเป็นทางเดียวกันมันเป็นน้ำเดียวกันแต่แพพีชอ่ะมันจะอยู่ต้นน้ำกว่า
ใช่ ใช่ ใช่เหนือขึ้นมานิดนึงแต่ว่าทางเข้าก็ทางเดียวกันเลย
จะอยู่ นะครับขึ้นมา ทางเดียวกันเลย
ก็ผ่านสวนลุงเจี๊ยบมาก่อน ใช่
ใช่
บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้นะ
ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Familyday ด้วยนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน บ๊ายบาย